รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ททบ 5 ร่วมกับ เสนอ
เริ่ด 5
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนทุกวันอังคารทางทรบ 5 5 โมงเย็นแบบนี้นะคะ เราจะมาหาวิธีทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขแบบเลิศๆกันในรายการ
เลิศ 5
เลิศ 5 ค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอาจารย์รับนัดเดทใครหรือยังคะ
กำลังนึกอยู่มีอยู่ 2-3 คน
ถ้าอาจารย์ยังรับนัดใครไม่ได้นะคะ ต้องฟังคนนี้เลยค่ะ แขกรับเชิญของเราค่ะ สวยรวยเลิศแล้วก็เก่งมากๆด้วยค่ะ
โอ้โหจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก
คุณเมย์พิชญ์นาถสาขากรค่ะ วันนี้เธอจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ สวยเลือกได้ของเธอคืออะไร และวันวาเลนไทน์นี้ เธอรับนัดใครพลาดไม่ได้ค่ะ
โอ้โหต้องดูเลย
ค่ะ
เมย์หัวใจตอนนี้ว่างสนิทสนิทเลยไหม
ก็มีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ทั้งคนเก่าคนใหม่
แล้วความรักในช่วงเวลานี้ถ้าถามถึงหัวใจแล้วอะ ประมาณไหน
จริงๆพร้อมมากแล้วมาลากลงจากคานหน่อย
นั่นไง จะเล่นมุกเก่า
ยังไง
วันวาเลนไทน์จะมา I love you ใส่หนูใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใครบอกอาจารย์ <coughs> ไอจริงเพราะว่าโอ้โหงานเยอะมากใช้เสียงเยอะมากไป
ไอจริงจริงเหรอ งั้นอาจารย์ต้องติดตามช่วงนี้ค่ะ สุขภาพเลิศ by วีกิฟของเราวันนี้นะคะสำหรับใครที่รำคาญอาการไอของตัวเองนะคะ สมุนไพรไทยช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบอกให้ฟังค่ะ และอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญค่ะ ช่วงเลิศกูรูของเรานะคะ ก็จะมีดร.วัชรวรรณฤทธิรงค์ค่ะ จะมาพูดถึงการใช้ภาษาอังกฤษให้เป็นเหมือนภาษาของเราเองค่ะ
ช่วงคาถาเลิศวันนี้ซานิพลาดไม่ได้เลย
ค่ะ ทำไมอาจารย์มีอะไรมาฝาก
มีแน่นอนเพราะว่าอาจารย์จะมาพูดถึงดวงของความรักจะเป็นอย่างไรและจะต้องเสริมอย่างไรให้ความรักเก๋ไก๋สวยงาม
รับรองวันนี้เลิศค่ะ
เลิศ
ช่วงเริ่ดสตอรี่สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ชนิดน้ำและชนิดแคปซูล เป็นยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
เอาละค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเธอเนี่ยสวยเลิศเชิดโสดแต่ไม่ใช่โสดธรรมดานะคะ เป็นโสดแบบสวยเลือกได้คือมีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ยแหมมาขายขนมจีบ
อื้อหื อ โอ้
ตอนนี้เธอนั่งกับเราแล้วค่ะคุณเมย์พิชญ์นาถสวัสดีค่
โอ้ สวัสดีค่ะ
ส
ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วสองคน
อาจารย์ดูสิว่าคุณเมย์เขาแต่งตัวเรียบร้อยมากแต่ดูเซ็กซี่อ่ะ
ค่ะ
ถูกต้อง
ทำไมเป็นอย่างนั้นได้อาจารย์
อาจจะเป็นว่าด้วยงานที่ผ่านมามากกว่า เพราะว่าเราอยู่วงการนี้ประมาณ 15 ปีได้แล้วอะค่ะ แล้วก็
อืม
อาจจะมีแบบ ผลงานเซ็กซี่บางทีถ่ายแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ character ในละครมากกว่าที่เป็นสาวเปรี้ยวๆหน่อยก็เลยอาจจะดูเซ็กซี่
จริง ใช่
เห็นแบบนี้มีความมหัศจรรย์ฤทธิ์
ยังไงคะอาจารย์
โอ้โห มาลัยไทยรัฐขึ้นปีหนึ่งไม่รู้กี่ครั้ง
อืม เขาบอกว่าขึ้นมา13ครั้งแล้วแล้วถ่ายเซ็กซี่ทีไรขายหมดเกลี้ยงทุกที
13 ครั้ง อืมอืม
ปลื้มไหม
ก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็เห็นน่ะเห็นอยู่ทุกวันอาทิตย์ที่เขาจะลงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออต้องเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วต้องดังจริงไม่งั้นถึงจะไม่ได้ลงอะไรเงี้ยก็เออมีเราเข้าไปเกี่ยวด้วยก็ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะเพราะว่าเขาแบบดูแลรูปร่างดีมากเลยอาจารย์หุ่นดี
ใช่
perfect อ่ะ
คือเมย์เป็นคนชอบออกกำลังกายคืออายุ30ละก็จะต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออระบบเผาผลาญเราอาจจะไม่ดีเท่าก่อน
อืม ออกกำลัง
ฉะนั้นเลย
อืม
กายประเภทไหน
ออกกำลังกายเยอะมาก
แบบไหนบ้าง
เข้าฟิตเนสต่อยมวยพิลาทิส body combat คือเล่นทุกอย่างก็อยากจะ
โอ้
อืม
บอกเลยว่าสาวๆที่แบบที่ชอบมาถามอ่ะมาคอมเมนต์ใน IG ว่ากินอะไรมีอาหารเสริมมีตัวช่วยมีอะไรคืออาหารเสริมมันส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายมันอยู่ที่ตัวเราหนึ่งคือพฤติกรรมการกินสองคือการออกกำลังกาย ถ้าเกิดว่าเรายังกินเยอะเหมือนเดิมออกไปก็เท่านั้นแหละ
อืม แต่อาจารย์รู้สึกไหมว่าแบบออกกำลังกายยังไงก็ไม่รู้อะรู้สึกเหมือนจะแบบว่ามีแบบไปถ่ายกับนักฟุตบอลบ่อยมากเลยหรือว่าเอ๊ะไปเตะบอลเอ๊ะแต่เมย์ก็ไม่ใช่เข้ากับเตะบอลคือยังไงคะ
อื ม
ไม่ใช่นะอันนั้นคือเราเป็นคนชอบกีฬาชอบดูกีฬาชอบดูฟุตบอล
อ่า
ครับ
เมย์ก็จะมีทีมในดวงใจแมนยูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็เพิ่งมาเริ่ม
ใช่ไอจีแบบอัพภาพตลอดใช่ไหม
ดูแล้วก็รู้สึกว่า ใช่ก็เลยรู้สึกเออรู้สึกว่าคนไทยตอนเนี้ยฟุตบอลมาก็จะติดตามจนกระทั่งแบบ
อืม
รายการหนึ่งของแชมป์อะค่ะ
ครับ
เขาก็มาติดตามอยู่เลยเอาไปเซอร์ไพรส์นักฟุตบอลเลยได้ถ่ายรูปด้วยแค่นั้นเอง
อืม ใครจะรู้บ้าง
อืม
healthy ขนาดนี้สุขภาพดีขนาดนี้สวยเซ็กซี่ขนาดนี้
ค่ะ อ่า
วิธีการบริหารการเงินแล้วก็ทรัพย์สินรวมถึงความรวยนี่ไม่อยากจะพูด
สวยเลิศเชิดโสดและรวยด้วย
เออ
อย่าเรียกว่ารวยเลยเรียกว่า
มาหารวย
เรา อ๋อ
อภิมหามหึมารวย
สาธุค่ะ ขอให้มันมาแบบนั้น
ถูกต้อง เออใช่
ก็คือ ถือว่าเราพอเรายิ่งโตขึ้นเราจะยิ่งรู้จักว่าเราต้องใช้เงินยังไงจริงๆเมื่อก่อนงานเยอะกว่านี้นะด้วยซ้ำเพราะว่าเราช่วงมันจะมีช่วงที่เราฮอตเพิ่งเข้าวงการมาแล้วงานอะไรมาเรารับทุกอย่าง
ค่ะ
เราเหนื่อยมากเราทำงานเยอะมากแต่เรารู้สึกทำไมทำเยอะขนาดนี้แต่ไม่รวยสักทีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องบริหารเงินยังไง
เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำ
อืม
ใครบอกให้เราซื้อคอนโดเราก็ซื้อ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 
อ่า
อืม
เราคิดว่าทุกอย่างจะเก็งกำไรได้แต่สุดท้าย มันกลับไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พอเราโตแล้วเราต้องรู้แล้วว่าเออเราควรจะทำอะไรเราจะไม่ซื้อคอนโดสเปะสปะเราจะซื้อ
อืม
อืม
ที่ดินเพื่ออันนี้คือได้กำไรจริงๆเราจะทำธุรกิจอันไหนที่มันเหมาะกับเราอะไร
อืม อืม
อ่า
เงี้ยค่ะแล้วก็ ที่อยู่มาได้นานขนาดนี้เราต้องเลือกรับงานก็ต้องเป็นงานอะไรที่เราดูแลวเออ
เออ
มันพัฒนาฝีมือเราคนดูได้อะไรจากเรา
อืม
ดูแลวหายคิดถึงเรา
อ๋อ
โอ้นี่น่ารักมาก คือนอกจากพัฒนาฝีมือตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คนดูหายคิดถึงแต่
ใช
อืม
ความสำคัญคือทำให้คุณภาพงานที่ออกมามันดู
่ คุณภาพอะค่ะ
ดีขึ้นเติบโตขึ้น
ดี
อืม
เรื่อยๆแต่เห็นบอกว่ารวยอ่ะอาจารย์
อันนี้สำคัญมากเลย อาจารย์ไม่อยากจะบอกว่าลิศต้องอยากเป็นผู้จัดการส่วนตัวเมย์แน่นอน
แน่นอนอยากเป็นมาก
เพราะอะไรลิศรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาพา ผู้จัดการส่วนตัวเขาไปนั่งเครื่องบินส่วนตัวเที่ยว
โอ้โห
โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้ามีผู้ชายผู้จัดการคงไม่ได้ไปหรอกค่ะ
ว้าว
อาจารย์เห็นไหมเมย์กำลังบอกว่าไม่ถึงมือฤทธิ์หรอกฤทธิ์เป็นผู้หญิงตัดทิ้งอย่างงี้
โอ้โห
พูดเล่นเวลานักข่าวมาถามไปปีว่าซื้ออะไรเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองเรารู้สึกเรามีครบแล้วเราไม่ได้อยากได้อะไร
อืม
ฉะนั้นกำไรชีวิตของเราก็คือเราอยากจะเที่ยว
ค่ะ
ฉะนั้นการพักผ่อนมันเป็นการชาร์จแบตฉะนั้นคนที่อยู่ข้างเราเขาก็ต้องพักผ่อนด้วย
ไปเครื่องบินส่วนตัวเลยเหรอคะ
อันนี้คือเราอยากไปเองก็เป็นอานิสงส์ที่เราได้ด้วยกัน
อืม
อ๋
เลยค่ะ
<laughs>
อแต่เป็นผู้จัดการส่วนตัวนี้มีความสุขเลยอะเมย์หัวใจตอนนี้ว่างสนิทสนิทเลยไหม
นะ
ก็มีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆทั้งคนเก่าคนใหม่
เริ่ด 5